120 สี ตอนนี้เราอยู่กันที่สระบุรีนะคะ จะพาไปเที่ยวอาณาจักรเครื่องเขียนเฮงเป้งฮง ตามเข้าไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนเข้าร้านเนี่ยเราจะต้อง เช็คอุณหภูมินิดนึงนะคะ ดูบรรยากาศในร้านนะคะ
네 눈 앞에 왔잖아. 내가 여기 있잖아. 너의 입술로 말을 해줘. Say yes, say yes.
สมัยเด็กๆไม่มีเนาะ สมัยปัจจุบันนี่คือเป็นยางลบสำหรับลบสีนะคะ โดยเฉพาะสายที่ชอบลีลาคุมะดูสิ <laughs> ดูอยู่หรือเปล่าเพื่อนรัก <laughs> อู้นี่มีปากกาลีลาคุมะด้วยนะน่ารักมากๆ นี่จะเป็นหมวดหมู่ของปากกานะคะ เด็กสระบุรีชอบมูมินนะคะ พวกไฮไลท์เนาะ อันนี้ปากกาสีชอล์กแนะนำเลยนะคะ เขียนกระดานไว้บอร์ดกระดานดำกระจกนะคะ แล้วก็ลบได้ด้วยสีน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลยค่ะ 72 สีนะระบายกันยังไง ไม่พอนะ นี่คอลีน 120 สีนะคะ เปิดให้ดูเปิดให้ดู มี2แถวที่แถวแรกนะคะ แถวที่2ดูสิ ดีนะที่ไม่เกิดมาในยุคนี้ไม่งั้นนะ เปลืองตังค์แย่เลยอะไหนเราเป็นเด็กน้อยเนาะดินน้ำมันก็จะประมาณนี้เนาะแต่สมัยนี้นะคะ นี่เขามีสีแบบพาสเทลน่ารักนะ มียกกล่องแบบนี้เลยนะคะ อันนี้แบบเล็กกับแบบยาว เห็นไหมคะ พวก carving นะคะ ลูกเล่นเยอะมาก แนะนำนะคะ สีเทียนเช่นสำหรับเด็กน้อยที่ไม่มีสารพิษไม่อันตรายนะคะ น่ารักมากๆไดโนเสาร์ปลอดภัยสำหรับเด็กนะคะสระบุรีพวกซองแบบนี้นะคะ ขายดีมากเนี่ย สั่งทำได้ด้วยนะ ปั๊มคำว่าอะไรอย่างเงี้ยสั่งได้นะคะที่ร้าน เทปกาวเทปสีต่างๆนะ ดูซะก่อนว่าบึ้มขนาดไหนสีดูสิ เป็น shelf ของ liquid นะคะ กับพวกยางลบพวกแก้คำผิดต่างๆนะ ดูความสตรอเบอร์แหลของยางลบนะคะ เป็นป๊อปคอร์น <laughs> แฟ้มสีน่ารักมาก ปิงปองนะคะ ดูสีสิ กล่องดินสอเนาะแบบเด็กกำลังฮิตเลยอะเป็นแบบโคนี่นะคะ น่ารักมาก เดี๋ยวนี้มีกาวสำหรับงานประดิษฐ์ด้วยนะคะ อันนี้สำหรับติดพวกโฟมต่างๆเนาะงานประดิษฐ์พวกทำพานอะไรเงี้ยเนาะ อันนี้สำหรับกาวไว้ติดผ้าตกแต่งดอกไม้นะคะ นี่ปากกาลบได้เนาะเป็นมูมินดูสิน่ารักจัง ลบได้นะคะ เจ้าหญิงดิสนีย์มูมินเป็นแบบสีๆนะคะ เห็นไหม นี่ เด็กสระบุรีชอบมูมินนะคะ ฮิตมาก อันนี้มีหลายสีด้วย เจ้าหญิงดิสนีย์เยอะแยะเลยอะ นี่ก็น่ารักอะอันนี้เป็นดินสอนะคะ อยากได้อะไรบอกนะ นี่ขายแม้กระทั่งบัตรจอดรถนะ
네 눈앞에 왔잖아. 내가 여기 있잖아. 너의 입술로 말을 해줘. Say yes, say yes.